ดกยาดกเรียบร้อยครับ ดก ดกกระปี้กระเป๋าซะหน่อย ครับสวัสดีครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ วันนี้มาหมายนะครับในป่านะครับผม นี่เป็นอ่างในป่านะครับ เนี่ยบนใกล้ บนเขาเลยครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาถึงแล้วเดี๋ยวก็เตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรนะครับผม เออ หมายนี้ก็วันนี้เงียบนะครับผมเพราะทุกครั้งเนี่ยตรงนี้ส่วนมากอาจจะไม่ว่างกันครับ เดี๋ยวก็เราจะเตรียมอุปกรณ์เตรียมเบ็ดผสมเหยื่อกันนะครับ อี พี นี้เราก็มาลุ้นกันยาวๆนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์เตรียม ของเตรียมพวกสัมภาระภาระกันนะครับ ครับ เตรียมตัวก่อนครับ ไผ่เขียวหอมมากครับพี่น้อง ไผ่เขียวหอมมากครับนะนะ ครับ หอมมาก หมายนี้ผมไม่ได้มานานแล้วครับ เมื่อก่อนก่อนที่ผมจะมาลง YouTube อะโว้ เคยได้ปลาไอไอไอนั่นนะไอช่อน ปลาเล็กมาติดตะกร้อตะเพียนเล็กมาติดตะกร้อไอช่อนมากินแล้วก็ไอนั่น ไอปลาบู เคยได้ปลาบูใหญ่และไอช่อนใหญ่ครับหมายนี้ครับปกติตรงนี้ไม่ค่อยว่างแต่วันนี้ว่างครับสงสัยเขาไปทำงานกันเราก็หยุด เสาร์อาทิตย์นี่ไม่มีว่างครับ เนี่ยเมื่อก่อนนี่มันโล่งตอนนี้เป็นป่าบัวเต็มเลยครับข้างหน้า เยอะไปหมดเลย เนี่ยสมเหยื่อ คันที่สามเรียบร้อย ไหนก็ไส้เดือนครับ ไส้เดือนเราจะใส่เหยื่อสักสองคันนะครับ ครับไส้เดือน ครับลงเหยื่อหมดเรียบร้อยแล้วครับ นะนะรอลุ้นครับเราลุ้นกันนะครับ เริ่มลงเบ็ดสิบโมงยี่สิบห้าอ้าว ตามลุ้นกันไปครับ งานนี้มีสัตว์ประหลาดมีของใหญ่เข้าหรือเปล่าเราลุ้นนะครับผมก็ลุ้นเพราะว่ามาทุกครั้งนี่จะได้ปลาไอ้ไม่ไอ้ช่อนกับไอ้บู พอปลาเล็ก มากินเหยื่อติดตะขอใช่ไหมครับปลาตะเพียนตะเพียนเล็ก พอมันเจอปุ๊บ ปลาพวกนี้วิ่งมาเลย เรียบร้อย ส่วนมากจะเจอครับ ประมาณนี้ เพราะปลาใหญ่หากินเลาะ จะเยอะ หมายตรงนี้นะครับเป็นหมาย ขึ้นบนทางเขาทางทางขึ้นในเขาพญาเดินธงนะครับจุดชมวิวนะครับ เป็นหมายแบบ อยู่เป็นเป็นอ่างนะครับอ่างเก็บน้ำ อ่างดิน ครับตามลุ้นกันนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าคัน ลำไผ่เขียว สามคันแล้วก็ เหยื่อครอบจักรวาลไส้เดือนไส้เดือนขด สองคันครับ คันแรกกับคันสุดท้ายเป็นไส้เดือนไปตามลุ้นครับ ตามลุ้นครับ ครับลุ้นครับ ลุ้นแต้มแรกครับผม ว้าวเต็มแรกครับ นี่ครับ แต้มแรกครับผมมาแล้วหมานหมานหมานปลาหมานครับ จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน เอาละครับใส่แล้วครับ แต้มแรกครับหมานกระชังครับ ครับวันนี้เตรียมเบาะนั่งมาเลยนะครับ จะได้นั่งสบายๆ เพราะยาวนาน วันนี้วันหยุด เราก็ตก ตกกันไปยาวๆเห็นไหม อุปกรณ์เราก็เยอะแยะไปหมด เอาละครับพี่น้องเอาละครับ เอาละครับเอาละครับ แต้มสองแต้มสอง แต้มสอง แต้มสองครับจะเป็นปลาอะไรลุ้นกันครับครับ เอาปลาสร้อยอีกแล้ว เราก็จัดไปดึงแสลงเลย โอ้โห เดี๋ยวช่วยเก็บขยะกันนะครับ ขยะเยอะมากไม่มีใครเก็บเลยช่วยเก็บขยะหน่อย โอ้ยช่วยเก็บขยะหน่อยขยะเยอะมากครับเนี่ยโอ้ตายตาย เนี่ยนะนะครับ ปลามันดึงไปพันกันเกี่ยวเงี้ยครับ ดูดิครับ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันลมไง ทีนี้มัน ลูกกระตามันก็ติดอยู่ตรงนี้แหละครับเนี่ย ได้เฉพาะลูกกระตาครับเนี่ยโอ้ย เนี่ยครับ โอ้ ดูดิ พันเป็นกระจุกเลยอ่ะ โอ้โห เพราะว่าสายมันไม่ได้วิ่งนะมันไม่ได้วิ่งออกไปข้างหน้าครับสายมันหย่อนผมก็ว่าเอ๊ะ เราก็นึกว่าลม เอาละครับพี่น้อง นะฮะนะครับหลังสุดท้ายนะครับ ปลาสร้อยอีกแล้วครับ ครับพี่น้อง ไปแล้ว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 พี่น้องพี่น้องไปแล้ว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 ครับพี่น้อง ไปแล้ว นี่ครับพี่น้อง ปลานิลครับใส่งามๆครับ นี่ครับปลานิลครับ เอาละครับพี่น้องส่งท้าย ส่งท้าย ส่งท้ายครับ ส่งท้ายครับ ส่งท้ายครับพี่น้องส่งท้าย ส่งท้ายครับพี่น้อง ติดขายอีกแล้ว เออ ติดขายเก่าครับพี่น้องโอ้โห ปลาบูครับพี่น้องตบท้าย ปลาบูครับโอ้โห ปลาบูส่งท้ายครับโอ้โห ส่งท้ายอย่างสวยงามเลยครับ ปลาบูมากินตะเพียนครับปลาปลาบูมากินลูกตะเพียนครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมนี่ก็ผมก็เก็บอุปกรณ์เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ส่งงานกันครับว่าจะได้กี่แต้ม พูดถึงปลามันเป็นปลาเล็กปลาน้อยนะครับมันเข้าตอนกลางวันลงใส่ เขาจะลงข่ายกันเยอะจัดอ่ะ ก็กำลังเข้าอยู่แต่ก็เข้าเป็นปลาเล็กลูกปลาครับผม ไปเดี๋ยวผมส่งงานนะครับ นี่ครับผม เป็นปลาสร้อยปลานิลไซส์งามตัวหนึ่งแล้วก็ปลาบูนะครับผม ปลาตะเพียนตัวเล็กตัวน้อยผมก็ปล่อยไปหลายตัวอยู่ปล่อยไปสี่ห้าตัวอยู่ครับ ดีที่ได้ปลาบูมีแต้มใหญ่ปลาบูเนี่ยครับ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง เนี่ยปลาบูตบท้ายครับ อ่าเรียบร้อย ล้างอุปกรณ์ครับท่านผู้ชมนะนะพี่ๆที่ชอบรักการตกปลาทั้งหลายนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็คงจะ ก็ต้อง ได้เวลากลับแล้วนะครับ อี พี นี้ ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม fishing ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ